ลำท้ายดันให้เต็มที่เลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบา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 กูชนกูกู
เจ้าของวงไม่ต้องเลี้ยวเลยอย่างเงี้ย
ตายชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะคว่ำ
ชนกันตายเรียบร้อย
โอ้ย
เรือแม่งเรือ
เฮ้ยนุคุมหลีมายังวะทีมงานนะน่ะ
อะไรนกคุ้มอะไร
เฮ้ยติดแน่ขวาขวาขวาไปขวาไปขวา
ผมนั่นสะพานวัดวัดถนน
ขวาไปขวา ติดเอง
ส่งเสร็จ
เลย
กูไอ้นี่อยู่ไอ้กูเรียนไอ้นี่มาสอน
เรียน
โค้งแบบโมโตจีพี
เชด เชดเข้าครบแบบมอโตจีพี คอมกากแล้วไงคอมกาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทีที โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค้างค้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมั่วแล้วมั่วแล้ว
ไหน I have ซี พี ยู เหรอเนี่ย เจ้าของพวงกลับมาเจ้าของพวงอ่ะเจ้าของพวง เบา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 กูชนกูกู
โอ้ยเข้าชนเข้าชน
เบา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 รอเขามาตรงเฮ้ย
ให้ผมส่งท้ายเหรอพี่
ใจเย็นใจเย็นแต่ละคนใจเย็น
มามามาหน้าลำหนึ่งแล้วก็ไอ้ดันดันท้ายลำหนึ่งไอ้ลำใหญ่ลำท้ายเลยไอ้ใครอยู่
เรือผมจะแบนแล้วพี่
ลำท้ายดันมาเลยนะลำท้ายดันให้เต็มที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยห้องสะพาน ห้องสะพาน
ลำท้ายดันให้เต็มที่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันดูเฮฮากันจังวะ
ดู
เรียบร้อย
ลำข้างหมุนลำข้างหมุน
ไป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 เร่ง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 
พี่จ้า
สวัสดีครับใครเข้ามาครับเนี่ย
อีหัวไว้เนี่ย
เร่งไปเร่งไปเร่งไป
เจ้าของพวงไม่ไม่ช่วยเช็คเลย
เออ
พี่แต่ว่าแต่มันสลับตำแหน่งไปทั่วแล้ว
เป็นกอง
เอาซ้ายเอาซ้าย
อุ้ยเลี้ยวสวยมาก แหกโค้งแล้วแหกโค้งไปแล้วกูเอาไม่ไหว กูเป็นไม้ลำเดียวกูเอาไม่ไหว
เลยเร่งเลยไม้เร่งเลย
กูโอ้โหเรือไม้ไปไม่ไหวแล้ว กูลอดช่องซ้ายคนเดียวก็ได้อ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเรือ
พี่ผมเลี้ยวไม่
กูจะขึ้นตลิ่งแล้ว
มาก็ต้องเลย
เอาเอากูมาอยู่ข้างนี้จ้ะ
ติดเหี้ยอะไรเนี่ย
ซ้ายเอาซ้าย ไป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 
ไม่เป็นท่าเลย
พี่ทำไม